สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ คลิปนี้อาจจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข Channel นะคะ มาพบกันเย็นหน่อยเนาะ เดี๋ยวแอดจะรีบสรุปให้นะคะ เดี๋ยวมันจะนาน มาดูของงวดที่แล้วก่อนนะคะ งวดที่แล้วเนาะแอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ มันออก 4075 นะคะ ข้างล่าง 40 นะคะ ไม่เข้านะ ข้างบน 75 นะคะ ก็ไม่เข้านะคะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ ไม่ใกล้เลยเนาะ เอามาดูเลยนะคะ หลักสิบงวดนี้ได้ 4 ตัวนะคะ ได้ 4 5 6 7 แล้วก็หลักหน่วยได้ 901 นะคะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเน้นสรุปเนาะ 49 40 41 59 50 51 69 60 แล้วก็ 61 79 นะคะ แล้วก็ 70 แล้วก็ 71 ค่ะ หลักหน่วยงวดนี้นะคะ เน้น 0 กับ 1 0 กับ 1 เนาะ แต่มันเด่นหลัก 10 ที่ 0 กับ 1 ก็เด่นหลัก 10 ที่ 5 กับ 7 นะคะ 901 แอดขอเน้น 6 ตัวนะคะงวดนี้เพราะว่า 9 มันก็มีสิทธิ์มานะคะงวดนี้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แอดเป็นหวัดก็เลยจะคัดจมูกนิดหน่อยค่ะ จะได้ 59 50 51 79 นะคะ แล้วก็ 70 แล้วก็ 71 เน้นหลัก 10 ที่เป็นเลข 5 กับเลข 7 นะคะ ถ้าชนมากที่สุดก็คือเลข 5 นะคะ หลักหน่วยชนที่เลข 0 นะคะ 0 กับ 9 นี้มาดูบนนะคะ บน 75 48 75 57 8หลักหน่วยเป็นหลักสิบ5 6 7หลักสิบได้5 6 7นะคะ5 6 7หลักหน่วยได้0 1 2 0 1 2ชนกันที่เลข7 50 51 52 60 61 62แล้วก็70 71 72บนล่างเน้น70นะคะได้ตัวเดียวกันเลยอะ่ะงวดนี้อาจจะมาเลข7ทั้งบนทั้งล่างไม่งั้นก็เลข5นะคะทั้งบนทั้งล่างแอดขอดูตัวชนนิดนึง0กับ2 ถ้า70มาหลักหน่วยหลักร้อยก็ต้องเป็น หลักร้อย อันนี้เน้นอันนี้ เน้น79 70ส่วน3ตัวเน้น3ตัวนะคะเน้น052แล้วก็072นะคะ วิ่งบนล่าง เน้นที่ วิ่งบนล่างเน้นที่7กับ0นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อนะคะนิดนึง07 02บน น่าจะตัวนี้นะคะที่เด่นที่สุด052เอาแค่2ชุดนี้ก็พอค่ะ เห็นแล้วเนาะแอดก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะจากช่องจับเลข Channel สวัสดีค่ะ